สบายดีครับพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับ
มาแล้วครับกับสองรักโพนทอง Official นะครับมากิน จุกินอย่างกันเนาะนะครับมากินจุกินอย่างกันตามภาษาบ้านเฮาวันนี้ฝนตกลิ้นแบบ โอ้กำลังเย็นๆเลยครับพี่น้องวันนี้เนาะกำลังเย็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขามากินจุกันครับวันนี้คือเอาขาจุขาอาหารสิงโตนะครับพี่เจ้าว่าเนาะอาหารสิง Oh my god! ว้าว สิงโตครับผมเดี๋ยวมากินกันนะครับ
โอ้ขอน้ำชาจักหน่อยนะน้ำชาอะไร
<laughs> กินนมซา แก่ข้าวแก่ข้าวครับ
แก้ข้าวจักหน่อยนะ
แก่ข้าวนะครับผมนะครับ เดี๋ยวนะครับมื้อนี้นะครับ
โอ้คักคัก
จัดกันเลยครับผมครับอาหารสิงโตครับ
จัดหนักจัดหนักมื้อนี้
นี่นะครับโอ้ย
แซ่บคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บๆนะครับกับผักสดๆเนาะนะครับ
ผัก
ผักกาดสดๆมีผักซีมาเพื่อผู้บะเขือ ผักซี ผักกาดหินผักแตงนะครับเต็มเลยนะครับตอนนี้นะโอ้ตาแซ่บตาแซ่บครับตาแซ่บ
แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บ
เอาเลยลุยเลยครับเดี๋ยวก่อนกินเดี๋ยวตักเขานะครับเด้อนะครับพี่น้อง
แซ่บ
เขากับ
โอ้เข้ากับเข้าฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
อาย ไม่นะครับมึง
แซ่บคักมื้อนี้แซ่บคัก เอาอย่างเต็มที่เลยมื้อนี้
นะครับ เดี๋ยวตักเขานะครับขออย่าตักเขานะครับพี่น้องนะครับ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบาดนี้มา รวมวงมากินน้ำกันมาซอยเสีย ไอ้รักโพนทอง เพลงพวกงัวน้อยเกือกตม นี่ล่ะตัวอย่างก็ได้ ซอยเสียซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลาน พี่น้องก็ได้มากินบาดนี้มากินพี่น้องมากิน
มาจุ
แซ่บคักมึงเนี่ยเขาหูปุ่น
อ่อน
ไอทวนทวนเลยบาดนี้
เดือนนี้ก่อน
มา
เอาเลยครับลุยเลยบ้านนี้มาพ่อลุย
ลุยลุยลุยบาดนี้ลุย โอ
คือว่าบีบของน้ำใส่มัน
้
อันนี้แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อว่าดีพ่อใหญ่สวยเพิ่นมักบีบใส่บังนาว
บางคนก็มักใส่บางคนคนก็บ่มักเด้อ
นะครับ
จังพ่อใหญ่สวยนี่มัก สมห้วยๆจักหน่อยวะคือแซ่บคักสิบุย เนาะบาดนี้
โอเคผมลุยครับ
ลุยเลยบาดนี้ โอ้คุณน่ะ
คำอิตาเบมเมื่อก่อนเนาะนะครับ
แต่เบี้ยมเลยบาดนี้ โอ้ ห้องเมียงเลยไปยังนี่ บ่คักบ่นี่ฮะ บาดที่โท
โอ้เขานอนแล้วตักมาจากเตานอนเลยนะครับ
เอา คุณน่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อคุณน่ะ
โอ้คำอิตาเบมไง้
โอ เด้อเด้อ
เขาข้างหลังก็อายห้วยห้วยโอ้เป็นแบ็คกราวด์ดี <laughs> ปันอยู่บ้านนะครับ ตับกับ30 กีบครับ คำยังไง น้ำไหลซะซะ ปากนี่ครับ
โอ้ คักคัก นี่นะ โย มาพี่น้องมามามา แซ่บคักเลย อากาศดีฝนตกดิน มาพี่น้องมาเอิ้นกินแล่นใจเอิ้นใจแล่นหนีเพิ่นว่า มากินของแซ่บเหมือนกัน ของแซ่บของนัวของภาคอีสานเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรักโพนทองให้นะ เครื่องงัวน้อยเกียกตม
ไม่ได้ฟังกันเลยผมอย่างที่ผมเคยบอกคลิปต้นที่ผ่านมานะครับ เปิดฟังได้แล้วครับผม ไปโคเวอร์ไปที่เรียกจันไปเปิดงานแต่งงานบวชงานอย่างก็ เชิญเลยครับตามสบาย คำอิตาเบมไง
เป็นแบบนี้เลยกัน โอ้
นี่ครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
ตับก่อนยังไงเลย <laughs> ว่าของเราเนี่ย
นี่แหละเพิ่นว่ายับสวนหม่อนไปซ่อนสวนมีอยากยับสวนบักมีไปซ่อนบักขนุนเพิ่นว่า นี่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  ของแท้ของแท้ ผมแปรตายพี่น้อง ตายบ่ <laughs> ตายบ่เรื่องที่เอาไว้หั่นล่ะ
แมลงเดือนก็ได้เห็นเนาะฮะแมลงวัน <laughs> หยอกหยอกครับ
แซ่บนัวแซ่บนัวมื้อนี้
ของแซ่บของมาบ้านเฮาเนาะขาดไปหรอก จุนี่เนาะ ครับ30 กีบคำมีตะเบม เจ้าเพียไป
นี่แหละเพิ่นว่าข้าวก็ฮ้อน กับข้าวก็ใหม่ๆข้าวก็ฮ้อน กินความฮ้อนฟ้อนความเมาเพิ่นว่ายาม
โอ้
เมาแล้วก็ ฟ้อนนี่แหละเพิ่นว่ากินแซ่บ ผู้ใดบ่ได้กินนี่เสียใจเด้อ พูดน่ะ โอ้ อันนั้นคือโพดจังหั่น โอ้ พี่ คำตาตีคำมีตะเบียมใหญ่เด่น พูด <laughs> <laughs> โอ้ คักคัก คักคัก โอ้
<laughs> สำลักไอ้นั่นบ่ สำลักแก้ว นี่ครับ
โอ้ แซ่บแซ่บมื้อนี้ สมสมัคร แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย อยากให้มากินนำกันเนาะ สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน เพิ่นว่าสุขเมืองคน กินแล้วกะม่วนกะฟ้อน <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง โอ้
ผักจะมันสดนะ ผักเพิ่นนะ อุ้ย อุ้ย
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ตับครับ
แซ่บครับแซ่บแน่เด้อมื้อนี้ โอ้ ก็ฮ้อนพุ่น โอ้ ไอทวนๆ อยู่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มากิน เอาแซ่บๆ พุ่นนะ 30 กีบมีเบิด เออ พุ่นนะ ตับหวาน เอ้ย โอ้ แจ่วกับนัวแต่แนวนัวๆแซ่บๆบ่รู้บัง
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บจนบ่ได้
ครับ ไข่
ต้นผักพี่น้องเอ้ย
ฝนมาหลายนะปีนะ
ฝน
มันยังมีสายอยู่น้ำตก
ฝนดีปีนี้ฝนสิดีอยู่ แล้วมึงฟ้ามืดครึ้ม วันแรงงานนี่ฝนตกมันก็สุดยอดแล้ว เป็นฤกษ์เป็นมงคลดีแล้ว บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮง โอ้ <laughs> คักแท้นอนี่วะ น้ำลายไหลเด้อนี่
เข้ากับไอ้ห่วยๆดีดี โควิดนี่เฮ็ดให้ น้องบ้านเฮานี่
ทำมาหากินฝืดเคืองแล้ว
สู้ต่อไปครับผมสู้ต่อไป
สู้ๆ สมัยนี้ต้อง ดิ้นรนทำมาหากิน โควิดปานใดก็ได้ออกไปเฮ็ดงานก็มี แซ่บขมหวานอำลำ ของกินภาคอีสานบ้านเฮาก็มันจั่งซี้ล่ะมันแซ่บ มีแจ่วเพี้ยจุตับหวานขมๆ อำลำ โอ้
คำใหญ่เกินครับพี่น้องเอาคำพอดี นี่ถือว่าคำใหญ่
แซ่บหลายเว้าบ่ได้ก่อน <laughs> หลับตาปัน มีชิ้นผึ่ง <laughs> แซ่บ เว้าบ่ออกแซ่บหลาย
ผักคืองามเถอะเนาะ อันนี้ไง
โอ้ ข้าวก็ได้ ข้าวก็ฮ้อน ไอทวนๆ อยู่พุ่นๆ แซ่บคัก หวานขมอ่ำลำ
ตายดี
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแน่บัดนี้ พุ้นน่ะ มันบ่พับไว้จังซี่ครับตุ๊ก <laughs> พับไว้ซื่อเด้
ยำ จวดดีเนาะ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ จุนะครับผม มาส่อมไอ้ ส่อมเศร้าครับผม <laughs> ส่อมเศร้าอีกแล้วนะครับ ผมกับพ่อใหญ่สวยกะ โอ้ แซ่บหลายครับมื้อนี้ครับ แซ่บหลายนะครับ กินจนเว้าบ่ได้ละบางเทื่อนะ <laughs> แบบนั่ง นะครับ หันมักกะฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผมเด้อ แล้วกะเพลงหันมักกะเข้าไปฟังกันได้ใต้คลิปผมนะครับ เอาไปฟัง เอาไปเปิดกันได้เต็มที่ครับผม บ่มีลิขสิทธิ์หยังทั้งสิ้นครับ ย้ำอีกทีนึงครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ฝากไว้ในกับช่องรักโพนทอง Official ครับผมนะครับ แล้วขอให้พี่น้องร่ำรวยเด้อนะครับผม ทุกคนร่ำรวยนะครับ ไปไสมาไสก็อย่าลืมใส่หน้ากากพกแอลกอฮอล์นะครับผม ช่วงนี้มันโควิดอยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวไหนมาพ้อกันใหม่นะครับผมเด้อ โอเคครับ
ครับ สุขภาพร่างกายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
กดไลค์กดแชร์ รักโพนทอง
ครับผม
อิหยังก็งัวน้อยเกือกตม
งัวน้อยเกือกตม
ซอยเชียร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม วันนี้ผมก็ว่าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่เบิ่งจนจบเด้อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ